สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พากันมาเก็บเห็ดเนาะ พากันมาเก็บเห็ด Det kan plocka också. Inga problem det. นี่ ดอกใหญ่แล้ว เก็บยังไงล่ะเนี่ย สอดยังไงดีล่ะเนี่ย ต้องค่อยๆเก็บนะคะ เดี๋ยวมันจะหัก อืม ถอดออกมาทีละกลุ่มละกลุ่มกันเนาะ อุ้ย งามมากอะ งามมากๆ นี่ค่ะ นี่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 เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย ปล่อยไว้ก็เสียดายนะคะ ไม่แน่ใจว่าหิมะมันจะตกเมื่อไหร่เนาะ ถ้าเกิดเก็บไม่ทันหิมะนี่เสียใจตายเลย
สวัสดีครับ
สวยครับ โอ้ย สวย นี่ค่ะ ว้าว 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 มันโตแล้ว โตแล้วพี่น้อง Vi plockar bara de här stor.
Like.
ลุงแกไม่ชอบเก็บดอก ดอกเล็กๆ แกชอบเก็บดอกใหญ่ๆเนาะ อืม นี่ค่ะ Yeah.
กำลังเด้งๆเลย กำลังเด้งๆ เลย
Jag vill gå upp på kullen där och titta lite.
อ๋อ เดี๋ยวลุงจะขึ้นไปดูข้างบนนะคะ มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วนี่อย่างงาม อย่างงาม สวยงามพี่น้อง นี่ค่ะ ฝนตกหลายวันเนาะ แล้วก็ก็ไม่ได้เข้าป่าด้วยนะคะ ทำแต่ปอเปี๊ยะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่เลิกโอทีเนาะ ก็เลยมีเวลาเข้าป่ากับลุง สองคนนะคะ รีบๆเลยแหละ เพราะว่ามีคนสั่งสามกิโลเนาะ ต้องรีบเก็บให้เขานะคะ ก่อนฝนจะตก นี่ค่ะพี่น้อง อยู่กันเป็นกระจุกกระจุก โอ้ย ว้าวว้าว อันนี้เก็บได้แล้วนะคะ เพราะถ้าเก็บไม่ ถ้าไม่เก็บช่วงนี้นี่บางทีหิมะอาจจะตก แล้วก็จะเก็บไม่ทันนะคะ เดี๋ยวก็จะดึงออกมาเลย แล้วค่อยๆตัดขาทีหลังเนาะ อืมกำลังงาม กำลังงาม อยู่ข้างในเต็มเลยอ่ะ ค่ะ ลุงบอกว่าให้เราเดินนำหน้านะคะ ลุงไม่รู้ ลุงมองไม่เห็น ไป เดี๋ยวเราจะเข้านี่ไงเห็นไหม เดทิตา แฮ่
Ja, nicht neu.
โอ้ยนิดน้อย มันยังไม่โตดีเนาะ โอ้ยเต็มเลย พี่น้องโตแล้วนี่ เห็นไหม เข้ามาลึกๆหน่อยเนาะ เข้ามาลึกๆก็จะได้ดอกโต ดอกใหญ่ ถ้าเกิดมาคนเดียวก็ไม่กล้าเข้าไงพี่น้อง กลัวเนาะ มันเงียบ นี่ ดอกงามๆ เอาเล็กๆไว้ก็ นี่ นู่นๆๆๆเห็นไหมคะ นู่นเต็มเลย นี่เดี๋ยวให้ลุงมาเก็บนะคะ นี่นี่ ฮะ
Oj.
เดิน สตู ดอกใจแล้วพี่น้อง ดอกใจแล้ว มีแต่ดอกงามๆ นี่ค่ะพี่น้องเราเจอเห็ดเยอะแยะเลย ได้ ได้ โอ้ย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  นี่พี่น้องนี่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  มีแต่เห็ด มีแต่เห็ดนี่ค่ะ เห็ดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวให้ลุงเก็บดูพักแค่วะ
Jag plockar.
ให้ลุงเก็บตรงนี้นะ คะ
Oh, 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 vilken tung.
เย็ดนี่ไง เมื่อปีที่แล้วเรามาแบบว่า มาช้าไปเนาะ มันก็จะแก่ไง นี่ นี่ค่ะ งามมากๆ เราก็จะปล่อยดอกเล็กไว้สักสองอาทิตย์เนาะเอาแต่ดอกที่มันใหญ่ๆเนี่ยไป เราจะได้เก็บได้หลายครั้งนะคะ โอ้ย แมลงขึ้นหัวขึ้นหู นี่ ดอกกำลังอ่อนๆ เหมือนดอกไม้เลยพี่น้อง เหมือนดอกไม้เลย นู่นเล็กๆเต็มเลย
Ser du inte?
ไหน อ๋อ ลุงเจอเห็ดแต่เราไม่เจอเห็ดนะคะ Vi måste byta byta skogen
Ja, vi byter skog.
อ๋อ bättre innan regnet kommer เราจะต้องเปลี่ยนป่าอย่างเร็วนะคะ ตอนนี้เนี่ยลมฝนลมฟ้ามันจะมาแล้วพี่น้อง เราต้องเข้าอีกป่าหนึ่งเนาะ อีกป่าหนึ่งมันจะสูง มันจะเดินง่ายนะคะ แต่ป่านี้เนี่ยมันรกไปหน่อย แต่รับรองโอ้ย ทิตา
Va?
โอ้ยดูนู่นข้างในนู่นนู่น
Oj!
โอ้ยนี่ไง ปล่อยปล่อยไว้ก่อน นี่นี่นี่เห็นไหม ปล่อยปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะ ป่านี้ก็จะโตนะคะ ต้องเดินแบบก้มๆเลยเนาะ ป่านี้เดินยากหน่อย เดินเดินมาก็เสียดายเนาะ กลัวมันแก่ ต้องเอาไปด้วย นี่ค่ะ ลุงจะเปลี่ยนป่าแล้วพี่น้อง ลุงชวนเปลี่ยนป่าแล้ว เดี๋ยวไปดูป่าถัดไปนะคะ นี่มีเป็นแถวเลย เหมือนมันเรียงแถวกันเลยค่ะ นี่ นี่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  พี่น้อง เราก็เทไว้ก่อนเนาะ เทเทไว้เลย เราก็ไปเก็บใหม่นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็ไปเลือกขี้หญ้าที่มันติดมาด้วย ออกก่อน ตอนนี้เดี๋ยวย้ายป่าแล้วนะคะ Vi ska åka till annan skogen พี่น้องนู่นใบไม้เป็นสีแล้ว ฝนจะตกค่ะ